กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม Forza Horizon ห้าอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มากับรถ Mazda RX เจ็ด นะฮะนี่เป็นแบบเดิมๆเลยนะฮะนี่ เราจะมาทำแต่งกันเลยนะฮะรอบที่แล้วเป็น Toyota Supra นะฮะนี้เรามา RX เจ็ด มากนะฮะ แบบทรงแบบโอ้โหเดิมๆนะฮะคันนี้ ไป เราทำการแต่งกันเลยใส่เลย ใส่ให้หมดนะฮะเอา ใส่ไป ใส่สุดทุกอัน ใส่ไปเทอร์โบ โหอันนี้ไม่เกินไป นี่แล้วกัน ท่อ ท่อต้องดังๆแน่นอน เป็นดังแปลกๆว่ะ เอออันนี้เพราะกว่าอันนั้นมันแหลมไปอะ เออใส่ไปให้หมด โอเคผมอันนี้มีของแต่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เหมือนไม่เหมือน Supra นะอันนี้ช่วงช่วงล่าง น่าจะเหมือน Supra เลย อันนี้ก็เป็น diff โอเค ใส่ไปให้หมดนะฮะ ตัวถังอันนี้ก็เป็นเหล็กข้างใน ใส่ไป อันนี้น่าจะเป็น พวกคลัตช์เกียร์ เอาเป็นเกียร์เหมือนเดิมเอ้ยเหมือน Supra เลย อันนี้ของ diff ไม่เอา อันนี้ก็มีเครื่องสำเร็จรูปนะฮะมี วี แปด อันนี้เป็นแรลลี่ โอ้โห เสียงมันดุเกิน เอ้ยมีตีโป่งด้วย อุ้ยอันนี้ตีโป่งเยอะเยอะกว่า Supra โอ้เป็นแนวรถ drift เลยอะทุกคน เนี่ย <laughs> มันเหมือนรถอะไรนะ เหมือนรถสักรุ่นหนึ่งอะผมไม่แน่ใจหุย อันนี้ก็สวยเกิน เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ อันนี้ไอ้หัวนี่เปื่อยเลยทุกคนแบบเป็นรถ drift อ่ะเออ อันนี้มันสุดไปว่ะ โอเคเราไม่เอาแล้วกันมันเป็นแนวรถ drift มากกว่ารถธรรมดา ข้างหน้า Supra ไอ้ Supra RX เจ็ด เหรอ แบบไหนดี อยากได้มีไฟเลี้ยวอ่ะ แบบ นี้แล้วกัน เอ่อข้างหลัง ไอ้สปอยเลอร์หลัง นี่เลยละกัน สุดเลยละกันสปอยเลอร์ ตุท้าย ท้ายอันนี้แบบเต็มๆแบบไหนดีวะ
A few minutes later.
อืม ดำด้านเนี่ยออกแดดดูดิ ไม่ใช่ดำด้านอะไรนะส้มสีออกส้มๆอันนี้หน่อย โอ้สวยจริงทุกคนล้อ ดูไฟดิ อยู่ข้างใน ข้างในเดิมๆนะข้างในเดิมๆ โอ้โหเสียงเพราะเหมือนเดิม ชอบชอบเสียงรถแบบยุคนี้มากเลย มาเราไปดูทางตรงกันมั่ง ชอบจัดเลยรถแบบยุคนี้
At the roundabout, take the first exit.
ดิฟไม่ได้นะ <laughs> ดิฟไม่ได้ทุกคนโอ้ไป
Turn around when it is safe to do so.
มันแรงแม็กเหมือนซูมันมันมันซูเปอร์น่าจะแรงกว่า เดี๋ยวเราลองดูเลยทางตรง ซูเปอร์มาสามร้อยแปดสิบนะฮะ ขึ้นเนินเดี๋ยวเราลองเนินดิ ทางเรียบ
In four hundred meters, turn sharp left.
เดี๋ยวลอง test ก่อน สามร้อยแปดสิบ Supra โอ้ช้า Supra แรงกว่าจริงทุกคน แต่อันนี้มันได้เรื่อยๆเห็นไหม โอ้ ตันแล้ววะ Supra แรงกว่านะ โอเค มันออกไปแนวรถ drift มากกว่านะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เดี๋ยวเราลองไปดู มา ลองแข่ง ตัว Supra แรงกว่านะฮะแรงกว่าเยอะเลย โอเคเอาเปลี่ยนแล้วเหรอ ข้างๆในรถรุ่นอะไรวะ เบนซ์เหรอเบนซ์ จี ที อะ หลุดรอไปปากานี่ มาดิ มาดิ เบนซ์เบนซ์ เบนซ์โดนกินเรียบร้อยข้างหน้ารุ่นละรุ่นรุ่นอะไรวะเฮ้ย เวียแล้วไง เวียแล้วไง เบนซ์เสียหลักเบนซ์เสียหลัก มาเข้าโค้งดีอยู่ อุ้ย เอาอยู่เอาเรื่องอยู่ โอ้โห อ๋อตีมาตีที่สองงั้นเกือบที่หนึ่ง จังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละ โอ้โหไม่ได้วะ เอาเรียบร้อย เรียบร้อยทิ้งห่างจังหวะนี้ กูทิ้งกูทิ้งทางตรงแล้วด้วย ทางตรงแล้วด้วย ทางตรงแล้วด้วย อุ้ยแม่งมันมาแล้ววะ มันมาอยู่มันมาอยู่ กูไม่ยอม กูไม่ยอมกูไม่ยอม กูไม่ยอมมาดิ มาดิมาดิ กูไม่มดแต่ดู มาดิครับ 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 อุ้ยหลุดโค้งหลุดทางหลุดทาง มาดิ มาดิจะถึงเส้นชัยแล้วด้วยที่หนึ่งอยู่ไม่ไกลทิ้งเป็นทุ่งทุกคน มา เรียบร้อย เรียบร้อย เข้าที่หนึ่ง โอ้โหสองนาทีห้าสิบสี่ โอ้โหอย่างเอาที่หนึ่งนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้กับเจ้า Mazda เอ็กซ์ เซเว่น ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะฮะก็ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ อาจจะลงคลิปรถเยอะเหมือนเดิมนะอย่างที่บอกอยากให้เล่นรถคันไหนก็คอมเมนต์มาได้นะฮะใน Forza Horizon ห้าไปแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า